กราบ กราบสามครั้งหนึ่งแล้ว สอง อ่ะกราบอีกครั้ง สามอ่ะ อะไร
เต็มมันมัน
อะระหัง
ละมันฟู มามาพุทธังมามาเตนิ
อืม
ลาตินลาตินนโมนะโม
สะอะไร สะวา
สาสาบันตุ
พระ
ธัมโม
ธัมโม
ธัมมะ ธัมโมนะโมสามิ อาตินโนธัมมังตุ ธัมมัมมาสา
เออสุ
มิ
เออ
ธัมมัง
กราบ กราบสามรอบ
ละพี
หนึ่ง
นัน
สอง สาม กราบสามยัง ครบยัง
มี กบล้าน
อ่ะ ขออะไร
ขอให้ไม่ทับ วันนี้ครับไม่ ไม่เจ็บไม่ปวดไม่สนอะไรครับ
สาอะไร
สาธุ
เยี่ยม